สวัสดีนะครับ วันนี้นะฮะก็เป็นวันอาทิตย์นะ นี่ผมก็มาในของตัวเกม LINERangers นะครับ จะมาทำการเปิดในของวันคริสต์มาส ก็ทำการกาชานะ ซึ่งเนื่องจากว่ามีเกียร์มีเกียร์มาใหม่นะครับ แล้วก็พร้อมในของตัว Ranger มาใหม่เนาะในของวันคริสต์มาสนะครับ ก็จะมาทำการเปิดเลย ผมมีรูบี้อยู่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสองร้อย รูบี้ไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆต้องได้ชัวร์นะฮะ ไป ไปตรงที่ เปิดกระชาเลย ส่วนการกระชาตัวละครนะจะกระชาประมาณ อืม เหลือไว้สักประมาณ เจ็ดสิบ หรือว่า ห้าสิบ ตัวเนาะ ส่วนในของ นี่ครับ อุปกรณ์ อ่า เครื่องมือ อ่า พลังโจมตีต่างๆเนาะ ก็จะทำการเปิดเลยนะครับว่าจะได้หรือเปล่า ไปอย่างแรกเลย เรามาเปิดตัวละครกันก่อนนะ ก็ว่าจะได้ไหม ตัวนี้คือใช้เอาไว้ตีนะฮะ ใช้เอาไว้ตี กันอ่า ตัวบิน ตัวบิน ถือว่าโกงใช้ได้เลยนะครับ เปิดไปเรื่อยๆนะ โอ้ได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย เจ็ดดาว <laughs> ได้ของกากๆอะ อืม นี่นี่นี่ โอ้โห ได้ยากมาก ได้ยากมาก คือเปิดแบบไม่มีรถนะฮะ โทนี่ โอ้ ผีจีน โอ้ ได้ตัวการบินดีด้วย โอ้ ดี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  โอ้ โอเค ได้ตัวการบินดีละ พอดีไม่มีตัวการบินดีๆเลย ตอนนี้ได้ละ ได้ละ อืม แผ่นจร โอเค อือหือ ฟองสบู่ ได้ตัวกามาก โอเค ตานี้ตาสุดท้าย อ่า ไม่ได้ครับ เหลือตั๋วอยู่ ห้าสิบ นะ เก็บเอาไว้เปิดครั้งหน้าแล้วกัน ต่อไปเรามาเปิดในของ อุปกรณ์กัน ไป ก็มีเจ็ดดาว เจ็ดดาว เจ็ดดาว แล้วก็หกดาว ก็ห้าดาวเนาะ เปิดเลยครับ อืม เปิดเช้าเช้านี้เลยนะ ตอนเช้านี้เลยนะ โอ้โห เปิดมาปุ๊บดอก <laughs> เออ ใช้ได้ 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 เออ <laughs> ได้เลยว่ะ โอ้โห ตาแรกครั้งแรกได้เลยเฉย โอ้โห เอาว่ะ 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 โอ้ ดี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  <laughs> แจ่มเว้ย เออ โอ้โห กำลังต้องการเลยนะนั่นน่ะ เออ โอ้โห ครบทุกเซตเลยป่ะ เอ้ย ครบเลยป่ะ โอ้ย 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 <laughs> เฮ้ย จะมีใครได้ดีเหมือนผมแบบนี้ไหมเนี่ย โอ้โห ครบเลยครับ อื้อหือ ไม่มีอย่างอื่นมาปนเลยนะ ครบเซต ต้องการอะไรก็ได้ฮะ ครบเลย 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 ไปไปอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง <laughs> ดวงดีว่ะ รอบที่หนึ่งโอเคใช้ได้ รอบที่สองอ่า พลังโจมตีวันนี้โอ้โห มีของอย่างอื่นมาละ อืมโอเคอันนี้ใช้ได้ใช้ได้โอ้โห สูงครับสูงค่าสูงมากสูงมาก อืมนี่เปิดไปโอ้โหถือว่าดีนะ อืมดีมากดีมาก คือส่วนมากต้องการเกียร์เจ็ดดาวอ่ะแต่ถ้ามีหกดาวก็เอาหกดาวแล้วกันเนื่องจากว่าในของคริสต์มาสนี้ก็ดีนะครับนั่นไง <laughs> โอ้ย แจม พลังโจมตีกายครับพลังชีวิตโอ้โหสูงมากค่าสูงมาก เฮ้ย เฮ้ย ดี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  เหลืออยู่หกร้อยเพชร มาเปิดอีกครั้งกันนะก็เปิดครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายละและจะเก็บอีกสี่ร้อยรูบี้เดี๋ยวไว้เปิดในของเดือนหน้าหรือว่า เรนเจอร์ครั้งหน้าเนาะเนื่องจากว่าตัวเรนเจอร์ของผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่อุปกรณ์รู้สึกว่าโอเคละเริ่มโอเคละในของด้านอุปกรณ์พลังโจมตีต่างๆเริ่มโอเคละ นี่ไม่ได้อันนี้คาถาเวทมนต์ไม่ได้ครับกระดิ่งแจ๋ว โอ้อันนี้ผมก็มีละอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีกากมาก อันนี้ถือว่าค่าต่ำเกินอันนี้ก็กากฮะ โอเคได้ของกากาแล้วนะครับก็ถือว่าเปิดมาหมดแล้วนะครับ อ่ะเสร็จไปหมดละ เดี๋ยวเราไปดูในของอุปกรณ์ที่เราเปิดได้กันนะฮะนี่โอ้โห ก็ถือว่า คุ้มนะสำหรับผมคุ้มนะฮะของที่ต้องการก็ถือว่าได้มาเกิดหมดละ แต่ถึงได้น้อยก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ได้ดีชิบหายเลย <laughs> ดีชั่วโคตรข้อนะฮะ มาทางการเรื่องค่าในของกระดิ่งกันเลยนะฮะ ดีปะ อุ้ยสูงว่า ใช้ได้ใช้ได้แจมแจมแจมเอออันนี้สูงอันนี้สูง อ่าอันนี้โอเคใช้ได้อันนี้ค่าต่ำนะ แต่ว่าอัตราการหลบหลีก skill ถือว่าสูงนะฮะ โอเคเอาอันนี้ละกันอันนี้แบบนี้ละกันนะฮะเอาอันนี้เอาอันนี้ มาเรื่องขั้นกันต่อนะกระดิ่งอันที่สามกระดิ่งอันที่สาม โอ้ยค่าต่ำมาก ขอดีอีกครั้งหนึ่ง โอ้ก็ต่ำมาเลย เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ มาประมาณนี้แหละดีสุดละ อืมไม่อยากเสียเพชรเยอะนะครับโดยการรีค่าในของกระดิ่งเนาะต่อไปก็จะเป็นกางเกงซันต้า เลื่อนขั้นมา ค่าหลบหลีกพลังชีวิตพลังโจมตีไกลพลังโจมตีไกลน้อยนะแต่ว่าพลังชีวิตมันเยอะนะ เอาเน้นพลังโจม เน้นพลังชีวิตและกันพลังโจมตีน้อยๆไม่เป็นไรเออ ไม่ต้องรีแล้วเรามั้งรีเดี๋ยวได้พลังชีวิตมันน้อยอ่ะ เพราะว่าปกติก็เอาแค่นี้แหละแล้วก็ในของอัตราโลลีก็ได้เยอะเน้นแค่นี้พอ อืมผมเน้นแค่นี้ ต่อไปก็กระทาเวทมนต์วิเศษ โอ้ค่าเยอะแจมไม่ต้องรีอะไรครับค่าค่ามันเยอะอยู่แล้ว ก็อีกรอบนึงครับอีกรอบนึงคาถาอีก โอเคค่าก็ถือว่าเยอะละค่าถือว่าเยอะละ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้รอบนึงอีกรอบนึง รู้สึกว่าคาถาหรือว่า อุปกรณ์โจมตีผมได้มาเยอะมากเลยนะแต่ว่าโอ้โหค่านี้ก็ถือว่าเยอะครับอือหือเยอะมากเยอะมากดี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  อ่าอีกแล้วนะครับโอ้โหคาถานี้เยอะจริงๆครับ พลังโจมตีอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะ เนื่องจากว่าปกติก็คงใช้ไม่หมดหรอกก็คงจะไม่ใช้เพชรรีแล้วแหละเนื่องจากว่าคาถาผมก็หรือว่าทางด้านของ อ่าอุปกรณ์การโจมตีเนาะผมก็มีเยอะละมารีรอบนึงว่าจะได้ของดีไหม ก็อยู่ในระดับปานกลางนะแต่ว่าคงจะไม่ใช้นะครับเพราะในของ พลังโจมตีนี้ผมมีเยอะแล้ว คงจะไม่ต้องการแล้วนะ ก็อัพไปเลยกระดิ่งทองคำ นี่โหค่าสูงค่าสูง แจ่มว่ะค่าสูงดีค่าสูงดี อันนี้ เอากระดิ่งเมื่อกี้ไปไหนละ ล่าสุดนี่กระดิ่งนี่สูงครับ นี่ค่าสูงที่สุดแล้วนะมั้ง ก็ทำการใส่เข้าไปเลย ปื๊สนะลดแร่ลดแร่ ลดแร่ตัวนี้โอเค ได้ละ ค่าสวยมาก ดีมากเยี่ยม เต็ม ตอนนี้นะครับก็ได้เรียกว่าจับ Ranger เป็นที่เรียบร้อยละก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ก็ผมมีตัว Ranger ประมาณนี้นะครับให้ทุกคนดูเลยนะฮะ ซันต้าประมาณนี้ปื๊ดปื๊ด นี่ ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับน่าพอได้อยู่พอได้อยู่ เดี๋ยวเราเอาไปตีเอาไปตีสักประมาณหนึ่งตาดูว่าจะสามารถชนะทีมฝ่ายตรงข้ามได้ไหมนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตีเลย ต้องตีสักตาหนึ่งก่อนนะ น่าจะไหวนะโอเคลองมาเอาตีตัวนี้ลองดูว่าจะไหวไหม ไป อืม กดไอเลยครับ ปิดเสียงเกมก่อน อ่า จับเข้าไปลองว่าจะไหวไหม ตัวการบิน อ่า ตัวการบินก็จะมาใช้ตัว พี จี นะ ที่เมื่อกี้ที่ที่เปิดที่เปิดได้อะ สโลเข้าไป อืม แจ่ม ใช้ได้ ใช้ได้ <laughs> เออ โหดขึ้นมาเยอะเลย โหดขึ้นมาเยอะเลย เดี๋ยวไปดูตัวเขา ตัวเขาของก็โหดนะ ไม่ใช่ย่อยนะ แต่ตัวเราโหดกว่า ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ทำการเปิดกาชาแล้วจาก จับทีมใหม่นะ จากอุปกรณ์ใหม่ทุกตัวละครเลย ก็เสร็จไปแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ LINERangers บ๊ายบาย